สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่วันที่ 2 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2366 ประธานาธิบดีเจมส์ มอนโรได้กล่าวสุนทรพจน์เรื่องสถานะของสหภาพเป็นครั้งที่ 7 ต่อรัฐสภา โดยใช้โอกาสนี้ในการส่งเสริมสิ่งที่ต่อมากลายเป็นที่รู้จักในนามหลักการมอนโร หลังจากที่อดีตอาณานิคมของสเปนหลายแห่งในทวีปอเมริกาประกาศเอกราช มอนโรได้กล่าวว่าสหรัฐจะคัดค้านการล่าอาณานิคมเพิ่มเติมในภูมิภาคนี้จากจักรวรรดิยุโรปเพื่อรักษารัฐที่เพิ่งได้รับการปลดปล่อยเอาไว้ ในขณะที่สหรัฐมีอำนาจที่เติบโตอย่างรวดเร็วช่วงศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 หลักการมอนโรก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และหมายถึงการต่อต้านของวอชิงตันต่ออำนาจต่างชาติที่มีแนวโน้มเป็นศัตรู ซึ่งตั้งรกรากอยู่ในอเมริกามากขึ้นเรื่อยๆ โดยเหตุดังกล่าวและแรงจูงใจทางการค้าอื่นๆ สหรัฐจึงได้เข้าแทรกแซงทางทหารในละตินอเมริกาและแคริบเบียนหลายครั้ง ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา อิทธิพลทางเศรษฐกิจและการทูตของจีนในภูมิภาคนี้เพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายต่างประเทศคนหนึ่งระบุว่าปักกิ่งต้องการเปลี่ยนทะเลแคริบเบียนให้กลายเป็นทะเลสาบของจีน นอกจากนี้ก็ยังมีข้อกังวลเรื่องการตัดงบประมาณของสำนักงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐหรือว่ายูเซดซึ่งบังคับใช้โดยรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตั้งแต่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนมกราคมอาจทำให้อิทธิพลของสหรัฐในแคริบเบียนลดน้อยลงซึ่งผู้เชี่ยวชาญระดับภูมิภาครายหนึ่งมองว่าการตัดงบนี้เป็นของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับปักกิ่ง โดยจีนเป็นคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของสหรัฐมีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาข้อมูลจากองค์การการค้าโลกแสดงให้เห็นว่ามูลค่าการส่งออกสินค้าของจีนพุ่งสูงถึง 1.81 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2023 เพิ่มขึ้น 30 เท่าจากปี 2002 ในขณะที่การขาดดุลการค้าโลกของสหรัฐอยู่ที่กว่า 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับ 10 ประเทศแคริบเบียนได้ลงนามในโครงการ Belt and Road Initiative ของปักกิ่งเมื่อปี 2022 ซึ่งก็คือคิวบา ซูรินาม ไกอานา ตรินิแดดและโตเบโก เกรนาดา บาเบโดส โดมินิกา แอนติกาและบาบูดา รวมถึงสาธารณรัฐโดมินิกันและจาไมกา ขณะที่ในพื้นที่คลองปานามา อิทธิพลของจีนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญรอบๆพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมา ซึ่ง5เรือ2ใน5แห่งใกล้ทางเข้าคลองปานามาดำเนินการโดยบริษัทที่มีฐานอยู่ในฮ่องกงซึ่งทำให้ทรัมป์ให้คำมั่นว่าจะยึดคืนคลองปานามาให้กับอเมริกา หลังจากถูกส่งมอบในปี 1999 ตามสนธิสัญญาปี 1977 ซึ่งทรัมป์ปฏิเสธที่จะตัดความเป็นไปได้ในการใช้กำลังเพื่อเข้าควบคุมคลองปานามาอีกครั้งค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของทองคำกันบ้างค่ะ ที่ทวีคอสตาซึ่งเป็นนักยุทธศาสตร์ Crescat Capital ชี้ว่าราคาทองคำอาจพุ่งสูงถึง 25,000 ถึง 55,000 ดอลลาร์สหรัฐ หากสหรัฐประเมินมูลค่าทองคำสำรองใหม่ พร้อมระบุว่าความต้องการทองคำที่เพิ่มขึ้น เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งในเศรษฐกิจตะวันออกและตะวันตก ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากและกำลังผลักดันให้ราคาโลหะมีค่าปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่ราคาเงินก็กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะกลับไปแตะระดับสูงสุดตลอดกาลอีกครั้ง รายงานล่าสุดวิเคราะห์โอกาสที่ราคาทองคำจะพุ่งสูงขึ้นว่าอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดา หากสหรัฐประเมินมูลค่าทองคำสำรองใหม่ เทียบกับมูลค่าพันธบัตรรัฐบาลที่อยู่ในระบบตามมุมมองของคอสตาซึ่งปัจจุบันมูลค่าทองคำสำรองของสหรัฐคิดเป็นเพียง2% ของมูลค่าพันธบัตรรัฐบาลที่อยู่ในระบบ เทียบกับสัดส่วนที่เคยอยู่ประมาณ17%ในช่วงทศวรรษ 1970 และเกือบ40% ในทศวรรษ 1940 ค่ะ มาต่อกันที่มุมมองของผู้ที่ทรัมป์เลือกให้เป็นปลัดกระทรวงกลาโหมฝ่ายนโยบายอย่างเอลบริดจ์ คอร์บี้ที่กังวลต่อข้อตกลงออกุสค่ะ ที่ระบุว่าจะส่งมอบเรือดำน้ำให้กับออสเตรเลีย โดยระบุว่าอาจเป็นอันตรายต่อกำลังพลทางทะเลของสหรัฐเอง โดยเฉพาะหากเกิดความตึงเครียดในไต้หวัน คอร์บี้ได้ให้การต่อคณะกรรมการกองทัพของวุฒิสภา ยอมรับว่าออสเตรเลียเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหรัฐ และการมีเรือดำน้ำโจมตีเป็นความคิดที่ดี แต่เขากังวลว่าสหรัฐอาจไม่สามารถผลิตเรือดำน้ำได้เพียงพอต่อความต้องการของตัวเอง และการส่งมอบให้ออสเตรเลียด้วย คอร์บี้ระบุว่าเรากำลังเผชิญกับภัยคุกคามจริงๆ ที่อาจเกิดความขัดแย้งขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยเฉพาะในแถบห่วงโซ่เกาะแรก ซึ่งรวมถึงไต้หวัน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และบอร์เนียวโดยเรือดำน้ำโจมตีของเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งในการปกป้องไต้หวัน ถ้าเราผลิตได้เพียงพอและรวดเร็วก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าทำไม่ได้ การส่งให้ออสเตรเลียจะเป็นปัญหาใหญ่ เพราะเราไม่อยากให้ทหารของเราตกอยู่ในอันตราย เพราะไม่มีเรือดำน้ำในจุดและเวลาที่ต้องการ สำหรับข้อตกลงออกุสที่ลงนามในปี 11 สหรัฐจะขายเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นเวอร์จิเนีย 3-5 ลำให้กับออสเตรเลีย โดยลำแรกจะส่งมอบในปี 2032 เพื่อทดแทนเรือดำน้ำชั้นคอลลินส์ที่กำลังเสื่อมสภาพ ก่อนที่ออสเตรเลียจะสร้างเรือดำน้ำของตัวเองได้ แต่ข้อตกลงระบุว่าประธานาธิบดีสหรัฐต้องรับรองว่าการส่งมอบเรือดำน้ำจะไม่ลดทอนขีดความสามารถของกองทัพเรือสหรัฐค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของภาษีเงินได้พลเมืองประเทศต่างๆกันบ้างค่ะ ที่ Visual Capitalist ได้รวบรวมข้อมูลจาก PwC ผ่านรายงาน Worldwide Tax Summaries ระหว่างเดือนสิงหาคมปีที่แล้วถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะโดยภาษีทรัพย์สิน การขาย หรือภาษีทางอ้อมอื่นๆจะไม่ได้นับรวมด้วย รวมถึงการละเว้นภาษีของรัฐ ภาษีของจังหวัด และภาษีของเทศบาลซึ่งจากข้อมูลพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วประเทศในยุโรปตะวันตกมีอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสูงที่สุดในโลก โดยมี 7 ประเทศที่มีอัตราภาษีสูงสุด50%ขึ้นไป และ 6 ประเทศอยู่ในยุโรป มีเดนมาร์กเป็นผู้นำอยู่ที่ 55.9% ซึ่งตัวเลขของเดนมาร์กรวมถึงภาษีตลาดแรงงานภาคบังคับสำหรับผู้รับจ้างทุกคนในประเทศขณะที่สกอตแลนด์จ่ายภาษีในอัตราที่ต่างจากส่วนอื่นของสหราชอาณาจักร สำหรับเดนมาร์กอัตราภาษีสูงสุดสำหรับรายได้สำหรับการจ้างงานอยู่ที่15%ค่ะ แต่เมื่อรวมกับภาษีขั้นต่ำค่ารักษาพยาบาลและเงินสมทบของเทศบาลที่บังคับใช้จะทำให้เพดานภาษีรายได้สูงขึ้นและสุดท้ายรายได้จากหุ้นและเงินปันผลก็มีอัตราภาษีสูงถึง42%เช่นกัน ส่วนสหรัฐอเมริกาอัตราภาษี37%มีผลกับรายได้ของบุคคลธรรมดาที่สูงกว่า 609,000 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ารัฐต่างๆในสหรัฐก็เก็บภาษีผู้อยู่อาศัยในรัฐนั้นๆ ในขณะที่ประเทศตะวันออกกลางหลายประเทศซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบไม่เรียกเก็บภาษีเงินได้ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่อิสราเอลและฮามาสค่ะที่ต่างส่งสัญญาณความพร้อมว่าต่างพร้อมที่จะเข้าร่วมการเจรจาหยุดยิงรอบใหม่ขณะที่ตัวกลางการเจรจาพยายามผลักดันให้เกิดการหารือเรื่องนี้เพื่อขยายเวลาการหยุดยิง 42 วันที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนมกราคมให้มีผลบังคับใช้ต่อไปอีกสักพัก รายงานข่าวเปิดเผยว่ากลุ่มฮามาสกล่าวว่ามีสัญญาณบ่งชี้เชิงบวกเกี่ยวกับการเริ่มต้นของการหารือหยุดยิงเฟส 2 แต่ไม่ได้ระบุรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมขณะที่อิสราเอลก็แสดงจุดยืนคล้ายกันโดยสำนักงานนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูระบุว่าอิสราเอลยอมรับคำเชิญของตัวกลางการเจรจาที่สหรัฐสนับสนุนอยู่และจะส่งคณะตัวแทนไปยังโดฮาเพื่อช่วยให้การเจรจาเดินหน้าต่อไปได้ นอกจากนี้ฮามาสก็ยังได้ออกแถลงการณ์ว่าเรายืนยันความพร้อมที่จะเข้าร่วมการเจรจาในเฟสที่ 2 ที่ตรงตามความต้องการของผู้คนของเราและเราเรียกร้องให้มีการยกระดับความพยายามช่วยเหลือในกาซาและยกเลิกการปิดกั้นการส่งความช่วยเหลือไปยังผู้คนที่กำลังทุกข์ทรมานตามที่อับเดลลาติฟ อัลคานูอาโฆษกของฮามาสกล่าวนอกจากนี้ก็มีแถลงการฉบับถัดมาซึ่งเปิดเผยรายละเอียดระหว่างการประชุมของตัวแทนกลุ่มและหัวหน้าหน่วยงานข่าวกรองของอียิปต์โดยยืนยันว่าทางกลุ่มได้อนุมัติการจัดตั้งคณะกรรมการแห่งชาติและเป็นอิสระเพื่อมาทำหน้าที่บริหารกาซาจนกว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยรายงานค่ะ